เป็นยังไง
อ้าว ตอนนี้ได้เวลาเข้าสู่เวลาที่เราจะต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนสาธิตห้วยใหญ่ ห้วยใหญ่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  เดี๋ยวนักเรียนทุกคนต้องมาเคารพธงชาติกันนะคะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่
ลงหัวใจ
คุณครูใจดีทุกคน
คน
เด็กๆเราก็ไม่ทุกคนพวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน
เด็กๆ
โอ้ โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่ทุกคนพวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน
ชอบไปชอบไปโรงเรียน ได้เวลาเคารพธงชาติแล้วค่ะ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาให้นักเรียนทุกคนเข้ามาเคารพธงชาติ
นักเรียนทุกคนยืนครับยืนเท้าเบ้าเอ้ยยืนชักธงหน้าเสาธง
เดี๋ยวขอเสียงเคารพธงชาติหน่อยค่ะ นักเรียนนักเรียนนักเรียนมาถ่ายรูปแล้วนักเรียน นักเรียนมาถ่ายรูปแล้ว
เหนื่อย กูเหนื่อยกับมันมาก
ร้องเพลงชาติหน่อยขอขอ
เหนื่อย โอ้ย เขาลงชาติกันใหญ่
จากปากช่อง
โอ้ย
ได้ได้ชอบชอบ
โอ้ย มามามา
ชอบชอบเขากลับบ้าน แล้วก็คุณจะร้องเพลงได้ไหม
ฮัลโหล test one two
จ้ะ
ออกไหม
จ้ะ
ออกไหม อ๋อ
ร้องเพลงชาติให้ฟัง
โอเค test one
โอ้ยถ้าบอกไม่ไม่ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์หน้าบ้านกันนะก็ตีเคลียร์หน้าบ้านกัน อ่า จ้ะ เย้ ว้าว ฮะ ได้ได้ครับ คุณจะได้นะ
one เอาตกลง
ถือไป ปัญหากูละ มึงก็รับไปสิไอ้ชิบหาย เขาเป็นใครวะ อ๋อ อ๋อ เยอะ เยอะ เจ้า โอ้โห โอ้โห ขอบคุณครับโอ้สำหรับทุกคนเนี่ยที่มาร่วม ร้องเพลงชาตินะครับ เย้ จาก
พลังประเทศชาติไทยทวีไม่ใช่ชโยชัยโยชัยโยชัยโย ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่งานโรงเรียนสาธิตห้วยใหญ่ๆค่ะ เหนื่อยนะเนี่ย ตอนนี้เข้าสู่ เข้าสู่ เข้าสู่ช่วงประกวดแล้วนะคะ พวกโกนี่นะคะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมัวแต่ทำ ทำชุดนี่แหละ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรเลยทำแต่ชุดอย่างเดียวเลย เพราะว่ากลัวไม่ได้รางวัลที่หนึ่ง อ่ะ แจ๋วพี่พี่แจ๋วโทษ พี่แจ๋วโทษโทษ จ้ะ อ่ะ แล้วต่อไปนะคะเป็นสายการประกวดในแต่ละสถานที่ โอเค ขอเสียงตบมือด้วยจ้า บ้านแรกนะคะ บ้านจากพุทธมณฑลสายสี่จ้า มีพี่นาเป็นโรงเรียนแล้วก็ พี่ดวงเป็นเสาธง พี่ดวง เป็นเสาธง อยากบอกอีเจ๊ ตอนแรกอะตอนแรกอะ ตอนแรกอีเจ๊อะมันจะแต่งเป็น ลูกเสือแล้วให้พี่แจ๋วแต่งเป็นเนตรนารีใช่ป่ะพี่แจ๋ว
จ๋า ใช่ไม่เป็นละ
ทีแรกคืออย่างนี้ ทีแรกคืออย่างนี้ตั้งใจแต่งเป็นเต้นเลี้ยงลูกเสือ
ใช่
แล้วก็ตอนแรกพี่ตอนแรกกูคิดสามวันสามคืนกูไม่ได้หลับไม่ได้นอน พูดถึงที่มาที่ไปก่อนนะเพราะกูกลัวไม่ได้รางวัลที่หนึ่งไงเพราะกูเป็นเจ้าแม่อีเวนต์ใช่ป่ะกูต้องได้ที่หนึ่งเข้าใจป่ะ <laughs> พี่แจ๋วบอกว่าจะเป็นเนตรนารีเจ๊เป็นอีเวนต์กูไม่หลับไม่นอน แล้วพี่แจ๋วนี่ที่มาที่ไปนะ แล้วพี่แจ๋วก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่แจ๋วจะเป็นเนตรนารีเจ๊เป็นลูกเสือ ซึ่งกูคิดมาแล้ว ความคิดตรงกันว่ากูจะแต่งไง กูก็เลยกลับไปปรึกษาพี่ดวง
เป็นโรงเรียนแม่งเลยไอ้เหี้ย
ว่ากูเป็นอะไรดีที่กูจะได้ที่หนึ่ง กูก็เลยคิดแล้วว่า พวกมึงอ่ะเด็กเว้ยเพราะกูอ่ะเป็นโรงเรียน <laughs> และพี่ดวงก็เป็นสาวทอง
อย่าชักอย่าชักนะอย่าชัก
อีเจกูฝากไปบอกมึงด้วยว่ามึงอ่ะอ่อนเว้ย
เฮ้ยไปไหนวะ
แต่มึงพาตัดก็แต่แต่มึงอ่ะอ่อนเว้ย อะ อ้าวต่อไป บ้านหลังที่สองเว้ยบ้านบ้านไหนวะเก่ง
พี่ โดนโดนมันโดนไอ้นี่โดนปลั๊กโดน
ฮะบ้านเจ้า บ้านเจ้าถิ่นไปมึงไปได้ละอีดวง
ขยับขยับปลั๊กหน่อยพี่ขยับ
บ้านหลังที่สอง
ปลั๊กนี้ปลั๊กนี้ปลั๊กนี้
บ้านพี่เนอกับพี่โป้งจ้าโป้งปุ้ยขอเชิญขึ้นเวทีนิดนึง
เออ
อ่า
ไม่ติดแล้วเออเออ
แล้วพี่เนอขึ้นมา
โอเค
พี่เนอกับพี่โป้งปุ้มปุ้ยนะจ๊ะพี่เหมอมาในคอนเซป
What's up What's up
ต์
What's up
มาในคอนเซปต์อะไรพี่เนอ
What's up What's up What's up
อยากเป็นเด็กที่น่ารัก
ผมเขาจะอะไรวะ
พี่เนอมาในคอนเซปต์เดี๋ยวทุกคนต้องให้รางวัลนะเราถึงต้องให้มาทีละครอบครัวพี่เนออยากเป็นในคอนเซปต์อะไรจ๊ะพี่เนอจ๋า
ที่น่ารักของทุกคน
อยากเป็นที่น่ารักของทุกคนเดี๋ยวนะ เอามา
จบจบเลยจบ
เดี๋ยวท้องหรือเปล่าเนี่ยกี่เดือนแล้วเนี่ยตัวไหนจะคลอด
ไอ้พวกนี้มันเขียน
ไม่
อ่ะพี่ปุ้มพี่ปุ้มมาในคอนเซปต์อะไรพี่ปุ้ม
ไม่ได้ท้องขี้ขี้ขี้บวมขี้บวม
คิดไม่ออกคิดไม่ออก
ปุ้มมาในคอนเซปต์
ไม่มีเลยอ่ะอืม ไม่มีอะดิ
พี่โจสุดยอดไหมชุดกูเนี่ย
อ๋อเออใช่นักเรียนญี่ปุ่นไงแต่ก็คือเราไม่เหมือนญี่ปุ่นแต่เราก็อยากเป็นอาคิอาคิ
อีกคืออีกคือเดี๋ยว
อะไรวะเสียงมันคืออะไร
เดี๋ยว มึงเป็นนักเรียนญี่ปุ่นมึงต้องใส่ feeling ไว้ปุ้มมึงมาอีกคืออีกคือมึงตกรอบแน่นอนมึงสู้กูไม่ได้เว้ยมึงต้องไหนกูให้กูให้มึงพูดแบบว่า
ไม่รู้ว่าเพลงใคร
อีกรอบนึงเป็นการแก้ตัวเอาใหม่
Hello test one two Hello
อาคิอาคิ
Hello one two one
ไอไอมึงพูดคำว่าไอไอไอมึงพูดคำว่า R O O M
เดี๋ยวสอนให้ฟัง
อ่ะอ่ะอ่ะมึงพูดมึงพูด
อ่ะ
ไอ้สัตว์มันต้องเอ็กเลย
ไอคีไอคี ไอไอคีไอคี
พอได้ยังข้างหลังจะเสร็จแล้ว
อ่ะข้างหลังจะเสร็จแล้วเว้ยเดี๋ยวมือมือกองเรียบร้อยไปแล้ว มือกองนี่
ถ่ายรูปคู่หน่อยสวย
บ้านใจใคร ใคร บ้านบ้านใจบ้านใครวะ บ้านบ้านพี่พี่โถ
ฮัลโหลฮัลโหล
บ้านพี่เอ๋อ้าวขอตัวแทนจากจังหวัดสุพรรณบุรีหน่อยจ้า
หรือว่าไมค์ของแบตจะหมด ไม่มีเสียงโอเคโอเค
วู้ฮู้ สุพรรณบุรีขอเชิญขึ้น stage on stage ในหนึ่งจ้าสุพรรณบุรีจ้า อ่าพี่ไก่พี่เอ๋นะจ๊ะและน้องน้องเคส อ่าตอนนี้ทุกคนขอ
Test one two.
ขอเตรียมให้คะแนนนะจ๊ะเพราะว่ารางวัลที่หนึ่งรู้สึกว่ารางวัลใหญ่มาก
นม
เป็น
นมเธอไม่มีไฟนะนมเธอ
นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อย่ามาอย่ามาติดกล้อง
คอนเซปต์คอนเซปต์ของพี่เอ๋คืออะไรเอ่ย
อาจารย์อาจารย์อย่ามาค่ะอาจารย์ เอามาเอามา
เป็นคอนเซปต์
คืออะไรวะ ไม่ได้ยินไอ้นี่ฟังเขาหน่อยสิไอ้คุณคุณมาลี ฟังเขาก่อน
เดี๋ยวพวกมึงตั้งใจฟังนิดนึงเขาตั้งอุตส่าห์แต่งตัวมาแป๊บหนึ่งฟังคอนเซปต์นิดนึงคอนเซปต์พี่เอ๋คืออะไรพี่เอ๋พี่ไก่พี่ไก่
คอนเซ็ปต์คืออะไรก็ได้ที่ใส่ได้ แต่พอดีไปเจอชุดลูกก็เลยได้ชุดลูกมาใส่
ก็ก็ตัวบวมเหมือนกันตัวบวม
อะไรนมวัววะ
ตัวบวมตัวบวม
ตัวบวมตัวบวม
ตัวบวม
แต่แต่พอดีอายุได้อยู่นะ
เค้กเอาเค้กพูดเค้กพูดไป
อาคีอาคี
เอาเค้กขี้อะไรอ่ะ
ไม่บำรุงนี่เป็นภาวะเลยเอาเด็ก
อ่ะให้ให้มือกลองเขาได้รู้สึกสดชื่นนิดนึงอ่ะคิดคือหน่อยนิดนึง
โอเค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 
อ่ะคิดคืออ่ะ
เสร็จไปแล้วเสร็จไปแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่
ขอขอมือกลองให้สดชื่นนิดนึงพูดกันแค่คำว่าอ่ะคิดคืออ่ะคิดคือพอพี่เดี๋ยวมือ
ไม่ ไม่ต้องมายุ่งกับข้างหลังแล้วข้างหลังเสร็จข้างหลังเสร็จไปแล้วข้างหลังเสร็จไปแล้ว
อานาแม่งบ้า
พี่พี่เคสพี่เคสมาไกลพี่เคสต้องลงทุนนิดนึงนะคะพี่เคสพูดคำว่าอ่ะคิดคือไอ้อะแค่นี้เอง
อานามึงอะบ้า
อีคืออีไต
โอเคนะคะ
อีคืออีไตอีคืออีไต
ลูกสาวเห่าให้เขาฟังหน่อยสิ
โอ้ไหวไหมเนี่ย
เคเคเดี๋ยวนี่สายพ่อ สายพ่อเอ๋พ่อเอ๋ต้องปรึกษาอาจารย์อ๋อยอาจารย์อ๋อยเขามียาดี
อาจารย์หน่อยมียาดี
อาจารย์อ๋อยมียาดีเป็นแคปซูลละหนึ่งร้อยบาทเป็นแบบว่าสู้ทั้งคืนแน่นอน
อาจารย์เอกมียาดีกว่าอาจารย์อ๋อย
อ่ะอ่ะโอเคโอเคต่อไป อ้าวขอเชิญบ้านพี่เปิ้ลจ้าบ้านพี่เปิ้ล
ไปเปิด โจ
บ้านเด็กหญิงแอปเปิ้ล
โจ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลขึ้นเวทีนิดนึงนะจ๊ะ
เขา เขาด้วยเขาด้วยเขาลูกคนโตลูกคนโต
ทำไมชุดพิธีกรใหญ่จัง
ไป
ลูก
เลยคะ
ไกลๆก่อน
คนโตลูกคนโตลูกคนโต ลูกคนโต
ฟิวอะฟิว
บ้านแอปเปิลนะจ๊ะ ขึ้นภายในใต้คอนเซปต์อะไรเอ่ย เดี๋ยวให้แอปเปิลอธิบาย
สวัสดีครับ
กล้องกล้องค่ะกล้อง
ผมเด็กเด็กชายวีรพันธ์อยู่วัฒนะนะครับ อยู่วัดนะจ๊ะ อันนี้เด็กหญิงพัชรินนะครับ อันนี้เด็กหญิงเด็กหญิงเปิ้ลนะครับ อันนี้เด็กหญิงฟาง
ไม่มีชื่อกูเลยชื่อมึงอีก
เดี๋ยวยังไม่หมด อันนี้เด็กชายวีรภพนะครับ น้องฟิลนะครับ อันนี้
น้องดวงน้องดวงน้องดวง
น้อง น้องน้องดวงนะครับ
ลูกนอกสมรส
ลูกจริงๆไม่ใช่ลูกน้องลูกในสมรสแต่ไม่นับ
คอนเซปต์คอนเซปต์
ไม่อันนี้แม่มันตาย
แม่มันอ่ะอ่ะ
แม่มันตาย
เอออ่ะอ่ะอ่ะให้กูพูดใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คอนเซปต์คืออะไรคอนเซปต์คอนเซปต์
เฮ้ยมึงให้กูพูดใช่ไหมว่าแม่ตายอ่ะ
ร้อนแล้วไอ้เหี้ยร้อนแล้วเนี่ย
อ๋อ
Airtime จะหมดแล้ว airtime จะหมดแล้ว
อ๋ออ๋อ
แล้ว
รีบพูด
อะ
คอนเซปต์คืออะไรคอนเซปต์
คอนเซ็ปต์
คอนคอนเซปต์ก็คือโลกสวยครับ วันนี้คือเรา จริงๆอ่ะผมอ่ะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็มีอะไรนะอ้าวไอ้ไอ้นี่คนโตอีกแล้วไอ้นี่คนรอง
เจ็บหัวเข่าเจ็บหัวเข่า
มึงอะเป็นอะไรมึงบอกเขาไปสิไอ้โง่
เจ็บหัวเข่า
เจ็บหัวเข่านะครับ ไม่เกี่ยวกับโลกมนุษย์นะ
มึงเป็นอะไรคอนเซปต์มึงอะ
อ๋อผมอะไรนะ
คอนเซปต์มึงคืออะไร
คอนเซปต์คือคืออะไรวะคอนเซปต์
กูเจ็บหัวเข่า
เนี่ยชุดเนี่ย
กูเจ็บหัวเข่าไอ้เหี้ย
เจ็บหัวเข่า
เออ
คอนเซปต์เจ็บหัวเข่าวะ
เออ
คอนเซปต์เจ็บอ่ะไม่เกี่ยวอะไรวะ
นานแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อคือจริงๆแล้วเอ่อ back to school นะครับ ผมอ่ะคุยกับคุณโจ
โอ้ย
ทำไมน้ำเยอะอะน้ำเยอะมาก เอาเนื้อเนื้อได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
กูเจ็บหัวเข่า
สู้สู้
คุย
ติดธงให้นะ
คุยกับรุ่นพี่อ่ะคุณโจอยู่ปหนึ่งครับผมอนุบาลสองอะครับ
เอาไม้มาเอาไม้มา
นะ ไม่ยอมอะครับแต่ว่าแต่ว่าผมว่าชอบอนุบาลหนึ่งมากเลยครับผม
เฮ้ยระวัง
พอละอ่ะถ้าใครถูกใจกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวก็มา F ได้นะคะเอ่อครอบครัวอยู่วัฒนะมาในคอนเซปต์ Nestle Nestle Party ขี้แตก
ขอบขอบคุณนะครับ แบบว่านานี่จัดสุดตีนจริงๆครับตั้งแต่เจ๊ไม่มาเนี่ยเดี๋ยวกู
เสาธงหักค่ะ
ไปเรื่องจะเอาเอาเปิดอะไรเนี่ย
เสาธงหัก
พอแล้ว กูเสาธงหักแล้วกูไม่หลับไม่นอน
เสร็จยังครับเสร็จยัง
อ้าว เอาคน
เสร็จยัง
คนไกลคนที่เดี๋ยว เหยียบสาย
เสร็จยังเฮียร้อน
แจ๋ว เหยียบสายเหยียบสาย
ฮะ พอยัง
พี่คนต่อไปนะคะมาพี่แจ๋วของเราพี่
ยังพูดไม่หมดเลยอ้าว
พี่แจ๋วแจ็คแจ็คยาวของเรา มาในคอนเซปต์อะไรพี่แจ๋ว
คอนเซ็ปต์ผอโรงเรียนครับ
วู้ฮู้ตบมือหน่อยอ่ะพวกเราตบมือหน่อยเว้ยคนเป็นร้อยไม่เสีย
เดี๋ยวไปพบฉันที่ห้องปกครองเนี่ยนะ
เอามา
เธอมสแล้วนะ
เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยกูร้อนกูไม่ทำ
คนอื่นนะเขามสเธอมผมีผัวมสหมดสิทธิ์สอบ
ไม่ทำอะไรเลยกูแค่เดินมา